สวัสดีค่ะ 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 เพื่อนๆทุกคนมาค่ะกับแม่บ้าน in USA สาวอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าล่ะค่ะเนาะชีวิตของแม่บ้าน in USA สะใภ้อเมริกาค่ะสะใภ้อเมริกา คนอำเภอนาจะหลวยเด้อค่ะเด้อมาค่ะกับชีวิตวันหยุดของแม่บ้าน in USA ชีวิตแสนจะสุขสบาย เป็นยังไงกับสะใภ้อเมริกันชีวิตครอบครัวของแม่บ้านก็จะประมาณนี้ละค่ะ มีคลิปประจำวันทุกๆวันค่ะบ่มีเว้นบ่มีหยุดเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบทำคลิปประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ไปกันเลยค่ะ พบกับชีวิตในวันหยุดเล็กๆน้อยๆเก็บภาพบรรยากาศ บางจุดบางมุมมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าชีวิตของเมียฝรั่งเนี่ยสบายจริงหรือไม่จริง มันก็สบายของแต่ละครอบครัวคนคนนั้นบุคคลคนนั้นเนาะค่ะจะเอามาเปรียบเทียบกันก็บ่ได้เนาะค่ะชีวิตของแต่ละคนดำเนินชีวิตก็บ่ตรงกันบ่คือกันเนาะค่ะบางคนก็แสนจะสบาย บางคนก็สุขมั่งทุกข์มั่งสำหรับแม่บ้าน in USA ก็ชีวิตจะประมาณนี้ล่ะค่ะ สุข สุข สุขใจที่มีครอบครัวอบอุ่น มีลูกสาว มีสามีที่น่าฮักน่ารักเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ชีวิตวันหยุดกับแม่บ้าน in USA เนาะค่ะ ว่าแม่บ้านจะพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมเป็นบางช็อตบางจุดนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ พูดมากแล้วค่ะ ไปกันเลยทาดาเริ่มต้นตอนเช้าๆเนาะค่ะว่าแม่บ้านเฮ็ดหยังแน่เนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว ฝากนำแน่ค่ะ ฝากนำแน่ ฝากให้เพื่อนๆกด thumb up ให้กับแม่บ้าน in USA นำเนาะค่ะเนาะป้าไปกันเลยค่ะ ผู้ใดยังทันได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ถ้า thumb up ให้ทุกคลิปทุก วิดีโออาจจะสุขยิ่งกว่านี้ค่ะ ไปแล้วชีวิตประจำวันกันเลยค่ะ ในวันหยุดกันค่ะ Morning Daddy.
Morning.
นี่แหละค่ะ ชีวิตตอนเช้าๆเนาะค่ะ ก็มาเติมกาแฟนี่เลยค่ะ กาแฟที่แม่บ้านชอบมากก็คือ Starbucks นี่เนาะค่ะ มี 72 cup ประมาณเนี่ยค่ะ 72 cup ประมาณ 30 กว่าเหรียญถูกมากค่ะสำหรับ 30 กว่าเหรียญ 72 ครั้งผล 72 กวยนี่เนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตตอนเช้าๆของแม่บ้าน กาแฟประมาณนี้แหละค่ะ เติมค่ะ หมดค่ะ ก็เลยเติมในชั้น
Run for your school lunch here, boy. You haven't got to school 3 days.
ไข่คนให้ฝรั่งน้อยค่ะ อาหารเช้านี่แหละค่ะชีวิตตอนเช้าๆทำอาหารเช้าล้างถ้วยล้างจานเนาะค่ะเนาะ โอ้แซ่บบ่ฮะนี่
Yes.
อ้าวเพื่อนๆจ๋านี่คือหน้าที่ของภรรยา หน้าที่ของแม่บ้าน in USA ค่ะเพื่อนๆค่ะก่อนนี้เลยค่ะ ซักผ้ารีดผ้าดูดฝุ่นบ้านนะคะ เนี่ยเลยค่ะ ผ้า นี่เป็นกองที่สองนะคะ ที่แยกไว้ถ้าปั่นนะคะ อันที่ปั่นเรียบร้อยก่อนนะคะกำลังปั่นอยู่เลยค่ะกำลังปั่นอยู่เลย นี่ค่ะ นี่แหละหน้าที่หลักๆของแม่บ้าน in USA เนาะค่ะเนาะก็นี่ค่ะ ดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นบ้านกวาดบ้านประมาณเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม ตามซอกตามซอยทุกห้องทุกมุมเนี่ยค่ะ ทุกห้องทุกมุมเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะหน้าที่หลักๆของแม่บ้าน in USA นะคะ ดูเอาเนี่ยค่ะ ตามซอกตามมุมตามห้องต่างๆของแม่บ้าน in USA เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะดูดฝุ่นกวาดฝุ่นทุกๆของวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ ดูดฝุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นที่ดูดฝุ่นไม้ พื้นบ้านเนี่ยค่ะ ส่วนตัวนั้นนะคะ ตัวหัวเปเปนะก็หัวแบนๆนะก็คือ ดูด ฝุ่น พื้นพรมค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ขอตัวก่อนเนาะค่ะเนาะนี่แหละชีวิตของแม่บ้าน in USA แท้จริงแท้จังบ่มีโกหกบ่มี fake ค่ะ สบายจริง ๆ สบายจังๆ สไตล์ของแม่บ้าน in USA ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอทำหน้าที่ของเมียก่อนเด้อค่ะ ของเมียฝรั่งค่ะ นี่แหละเนาะค่ะ ชีวิตของแม่บ้าน in USA ค่ะ หลังจากล้างถ้วยล้างจาน ชีวิตตอนเช้าๆเที่ยงๆเนาะค่ะทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าแม่บ้านก็ออกมาเดิน ดูบรรยากาศนอกบ้านแป๊บๆเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปช้อปปิ้ง Target กันเลยเนาะค่ะปะเดินชมวิวหน้าบ้านแป๊บๆกับแม่บ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ กับภาพบรรยากาศสวยๆหน้าบ้าน วิวกำลังดีเลยค่ะ บรรยากาศหลังทุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
That's so cute. He's trying to run away. Move your finger, please.
You don't bite you now?
Thank you for not biting me. Sometimes you do.
Baby good จะกัดพับก่อนเลย
That was so cute. Oh, can you pet him? He's gonna go under the table. He's biting. <laughs> That was so cute. Please don't go.
เดิน Target ค่ะ เดิน Target แป๊บนะคะเพื่อนๆจ้านี่เลยค่ะ ไปแล้วเดิน Target แป๊บค่ะโอ้ยลอรี่อ้อดูเนี่ยแม่บ้านจัดเนี่ยค่ะ ที่แม่บ้านจัดนะคะ
I'm gonna have them come over and help you.
Oh, this one? Okay, let's go. Let's see, honey. Take out, let mommy see. Take out, let mommy see.
Look.
Wow, that's so beautiful.
Done?
That's so beautiful. All night color. Look at that up here.
Can I go check the basket out?
Here, sit by here, don't
Oh, nice apple. Yeah.
ได้ของเลยก็กลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้มาซื้อ day cream night cream ค่ะ เพราะว่ามันหมดค่ะ แม่บ้านก็มาซื้อของในเซเว่นค่ะ
Can I fix my shoe?